ระหว่างเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมและเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่เลย โอกาสตรงไหน จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับคุณ จากคำถามนี้นะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันโดยอูจะแบ่งเป็น2 part นะคะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมและเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ในไพ่กองนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมกันก่อนนะคะ มันจะเป็นยังไง ใบแรกเลยนะคะไพ่มันขึ้นมา1เหรียญ1เหรียญคือคำว่าคุณเนี่ย คุณรักคนคนนี้มากเลยนะ เหมือนคุณลงทุนกับความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นทั้งในเรื่องของเงินทองหรือกายหรือใจอะไรใดๆก็ตามการลงทุนยิ่งมากเท่าไหร่มันยิ่งทำให้เราจมกับความสัมพันธ์นั้นมากเท่านั้นนะคะคุณรู้สึกกับเขาคุณลงทุนกับคนคนนี้ มาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่มันเหมือนเวรเหมือนกรรมเหมือนกันนะ ยิ่งคุณพยายามทำให้เขาประทับใจ คุณยิ่งเสียใจเสียความรู้สึกและเขาก็มองข้ามคุณค่าไป และ10ดาบมันเป็นการบ่งบอกว่าไม่รู้ว่ากี่รอบแล้วที่เขาทิ้งคุณไปหรือทำให้คุณเสียใจ ทีนี้ถามเลยนะคะว่า คุณกับคนคนนี้มีโอกาสในการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันไหม ไพ่มันขึ้นมานะคะ1ไม้เท้า1ไม้เท้าแปลว่าเขาอาจจะมีการแบบ เดินไปข้างหน้าหรือมีคนอื่นนะคะในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นพวกคุณอาจจะอยู่ในจุดของการที่จะเลิกกันหรือถอยห่างจากกันอย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้นะ คนเก่าของคุณเนี่ยน่าจะทำร้ายความรู้สึกของคุณมาโดยตลอดนะคะแต่คุณก็พยายามไงในการที่จะเดินไปข้างหน้าต่อให้เขาจะมีคนใหม่เขาวนกลับมาคุณก็ให้โอกาสในทุกครั้งไปถ้าถามว่าถ้าเขามีโอกาสในการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ9ถ้วยค่ะ9ถ้วยก็คือเขาก็จะสนใจแต่ความคิดความรู้สึกของตัวเองค่ะ เขามองว่าคุณเนี่ย รักเขา และพร้อมในการที่จะให้อภัยไม่ว่าเขาจะเป็นแบบไหนหรือเป็นยังไงก็ตาม ความคิดของเขาในรูปแบบนี้และตัวคุณเองที่ยอมให้เขากลับมาในทุกครั้งมันก็ทำให้ตัวเขาอ่ะมีมุมมองว่ายังไงก็ตามอ่ะ เขากลับมาหาคุณได้ตลอดนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีโอกาสนะที่เขาจะกลับมาเนี่ยกลับมาหากลับมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ถามว่าเขาจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไหม คนเราอ่ะเคยเป็นแบบไหนการที่เขาจะเปลี่ยนได้การที่คุณคิดจะเปลี่ยนนิสัยคนคนหนึ่งเขาต้องอยากเปลี่ยนด้วยตัวของเขาเองแต่คนคนนี้เขาไม่ได้สำนึกขนาดนั้นความสุขของเขาคือที่ตั้ง และเขาก็คิดว่าคุณสามารถกลับมาได้เสมอเมื่อเกิดความคิดแบบนี้ ถามว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณได้ไหมไม่ค่ะ เขาก็ยังเป็นแบบนี้ต่อมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วล่ะค่ะว่าคุณจะ รับสภาพแบบนี้ให้ได้ ปล่อยวางเรื่องนี้ไปซะ หรือคุณจะตัดคนคนนี้ออกไปและเดินหน้ามีชีวิตใหม่เนี่ยอันนี้ก็คือในการกลับมาเริ่มต้นกับคนใหม่นะคะมันก็สภาพเดิมนะคะหนังสือเล่มเก่าอ่านกี่รอบก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะคะทีนี้เรามาดูคนใหม่กันนะคะ คนใหม่ เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องนะ ใบแรกเลยนะคะคนคนนี้ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บอกว่าสองไม้เท้าและ Justice มันเป็นการบ่งบอกว่าคุณจะต้องตัดสินใจในการเดินออกมาจากคนเดิมตัดสินใจแบบเด็ดขาดเลยนะ ออกมาไม่เกิน2 เดือนคุณจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ มันมีทฤษฎีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือทฤษฎีกฎแรงดึงดูดถ้าเรายังหมกมุ่นหมกตัวอยู่กับความสัมพันธ์เก่าๆความ toxic เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจิตใจของเราอะหรือแรงดึงดูดของเราอะมันไม่สามารถในการเปิดรับสิ่งดีๆสิ่งใหม่เข้ามาได้มันต้องมีการเคลียร์พลังงานล้างคนเก่าเพื่อเปิดรับให้เราเนี่ยสามารถมีคนใหม่ได้สิ่งที่ไพ่บอกก็คือหลังจากถ้าคุณนะตัดคนเก่าได้จริงๆนะไม่เกิน2 เดือนคุณจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่นะคะ คนใหม่คนนี้นะคะไพ่มันขึ้น The Wheel of Fortune เหมือนเป็นโชคชะตาหรือแรงดึงดูดพลังงานที่ดีอ่ะในการดึงคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณค่ะ นะคะคนคนนี้นะคะ คน เดี๋ยวหมอขอ ขยายไพ่นิดนึงอาจจะเป็นคนต่างชาติได้นะคะ คุณไม่คิดว่าคุณจะได้เจอกับคนแบบนี้ มันเหมือนเป็นคนในฝันในอุดมคติและคุณเป็นคนที่คุณเคยคาดหวังว่าถ้าคุณมีคนใหม่หรือมีใครสักคนน่ะที่เหมาะกับชีวิตของคุณในเวลานี้คุณต้องการคนที่มีความมั่นคงมีวุฒิภาวะทางด้านความคิด และ ความพร้อมในเรื่องของชีวิตหลายๆอย่างคนคนนี้จะมีโอกาสเข้ามาค่ะ พวกคุณอาจจะรู้จักกันผ่านเรื่องของการงานนะคะหรือว่าคนแนะนำคุณมีโอกาสในการสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึกดีๆนะคะแต่5ดาบเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าในช่วงแรกๆความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนมากนะ มันดูเหมือนว่า กับคนคนนี้และคุณน่ะมันมีความเหมือนกันบางอย่าง ทำให้ในช่วงแรกๆเนี่ยเข้ากันไม่ค่อยได้ แต่ถ้ามันผ่านในช่วงแรกไปได้พวกคุณจะมีโอกาสในการเริ่มความสัมพันธ์ที่ดี คุณจะสามารถถึงขั้นมีอนาคตร่วมกับคนนี้ได้ไหม ดวงชะตาพวกคุณเคยเป็นคู่ในอดีตกันมาก่อนดีไม่ดีคนคนนี้อาจจะเป็น twin flame ของคุณก็ได้เพราะไพ่5ดาบมันเป็นการบ่งบอกว่าพวกคุณอาจจะ toxic กันในช่วงแรกๆที่เจอกันนะคะ หรือคุยกันในช่วงแรกๆอาจจะไม่ชัดเจนในช่วงประมาณ 5-6 เดือนแรกที่คุยแต่จะมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์มีโอกาสในการที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์พูดถึงขั้นมีครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นเอาจริงๆนะ ถ้า จากไพ่เลยนะคะคนเก่าก็เป็นลักษณะแบบนั้นคนใหม่จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าปลายทางของคุณสิ่งที่คุณต้องการคือชีวิตใหม่ที่ดีการมีครอบครัวในอนาคต และความมั่นคงในชีวิต คุณต้องกล้าในการปล่อยสิ่งเดิมๆเพื่อที่จะ forward ชีวิตนะคะไปข้างหน้าและคุณต้องเชื่อมั่นในพลังของกฎแรงดึงดูดว่าคุณจะได้เจอคนที่คู่ควรกับคุณในสักวันค่ะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เจอคลิปนี้นะคะ